นี่พี่น้อง มันบ่เคยอยากจะดักนำทางมันปานใดนะพี่น้อง เหยียบออกครับ กวาดหน้าลงๆ ไว้ เอา จากหกๆ พี่น้องเอ้ย ป่าหญ้าคน นี่ละ แหวกไว้ครับ ละเอียด รอเป็นโปร่งโล่งกันนะพี่น้องเอ้ย ครับผม ก็มีทางเอฟซีนะครับ ทักช่างน้อยเข้ามาว่า เวลาดูแลกับดักดูแลจั่งใด <laughs> เบื้องต้นเลยนะครับพี่น้อง ทางน้อง ตรงไหล่ตรงนี้นะครับ ตรงปิ่นตรงนี้เนี่ย ปกติแล้วมันเป็นเหล็กตายนะครับ กับตัวมันตรงครับ ส่วนมากเวลาไปดักอะ เวลามันเจอความชื้นนะครับ ความชื้นผสมกับออกซิเจนนะครับ มันก็จะกลายเป็นสนิมนะพี่น้อง ครับผม มันเป็นสนิมเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะฝืดมากเลย มันจะบ่สมูทคือเก่าอะนะครับ มันจะบ่ลื่นคือเก่า ช่างน้อย ส่วนมากช่างน้อย เวลาช่างน้อยไป ก่อนที่ไปดักนะ ช่างน้อย เวลาเก็บรักษาช่างน้อยสิใส่กระดาษทรายนะครับ สิขัดก่อน เนี่ย ก็คือขัดไว้นะครับ เนี่ย เนาะ สนิม เนี่ย ช่างน้อยก็บ่ได้ขัดมาโดนละ ตะกี้ขัดอยู่ครับ เคยขัดอยู่สองเทื่ออยู่ กับอาวุธชิ้นเนี่ย นี่ครับผม ขัดออกมาจั่งซี้ครับ ให้มันได้ลื่นพี่น้อง มันก็สิลื่นครับพี่เนี่ย ฮะ เวลาดักมันก็สิบ่เป็นหยังครับ มันสิลื่นปืดลื่นปืดให้เฮาเลย ก็ถ้ากับดักผู้ใดบ่ได้บากตรงนี้นะครับ เนี่ย บากตรงนี้ ตรงปลายมันนี่ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีของช่างน้อยก็ได้ <laughs> นี่เห็นไหมพี่น้อง ลื่นลื่นลื่นนะครับ บัดทีนี้สิลื่นปืดลื่นปืดเลยนี่ นี่ แล้วก็ตัวที่สองครับพี่น้องนะ เดี๋ยวถัดมา พี่น้องเห็นมุมตรงนี้บ่ครับนี่ มันสิกินสนิมนะครับ พอมันกินสนิมแล้วจังหวะที่เฮาง้างเนี่ย มันสิขัดกันนะครับ เหล็กมันสิขบกันตรงนี้เนี่ย พยายามที่สุดก็คือเอาคัตเติ้ลบัดนะครับพี่น้อง คัตเติ้ลบัด จุ่มน้ำมันพืชก็ได้ครับ หรือน้ำมันหล่อลื่นอีหยังก็ได้นะพี่น้อง ชุบๆ เข้ามาตรงนี้ แตะๆ ตรงนี้เนี่ยครับ สองฝั่งเนี่ยครับ เนี่ย อีกฝั่งนี่เหมือนกันครับ เนี่ย เนี่ย ฝั่งเนี่ย มันจะได้ลื่นมือครับ การตีสปริงมันก็สิ สปริงตัวเนี้ยมันสิงัด มันสิงัด มันสิงัดแบบเต็มเหนี่ยวของมันนะครับ มันสินุ่มมือเลยล่ะ จะขัดๆ แข็งๆ เนี่ยมันสินุ่มมือเลย ถ้ามันขัดแข็งบ่ดีนะพี่น้อง เวลามันงับลงตัวนี้มันสิบ่สุดนะ เนี่ย มันสิบ่แนบนะ ระวังตรงนี้มากเลยครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดตรงนี้นุ่มได้นี่ โอ้ย แฮงสปริงมันกดนี่มันสิโอเคเลยพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องนะ ที่ช่างน้อยใช้อยู่ประจำครับ เพราะว่าตัวนี้บ่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับ ตัวนี้สแตนเลสตัวนี้ <laughs> เพราะมันเป็นเหล็กสแตนเลสครับ ของช่างน้อยเป็นสแตนเลสนะ มันเลสแล้วมันบ่ขึ้นสนิมครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นสนิมตัวนี้ <laughs> การันตีได้ บ่มีปัญหาครับ ตัวนี้บ่มีปัญหา ทั้งชุดเลยนี่เป็นสนิม เป็นสแตนเลสเบิด แม้กระทั่งเหยื่อนะครับ เหยื่อที่เห็นนี่ ที่มาใส่รวมกันเนี่ย ไทนัท บ่ว่าจะเป็นไทนัท ไทสกรู สแตนเลสทั้งนั้นนะครับ เกรด 304 ครับ สแตนเลสเกรด 304 ฉะนั้นบ่มีปัญหาพี่น้อง <laughs> บ่ต้องห่วงว่าสิขึ้นสนิมครับ บ่เป็นหยังเลย นี่คือเอฟซีเพิ่นถามมาช่างน้อยเฮ็ดจั่งซี้นะ พี่น้อง วางไปครับ ตัวนี้วางบ่ถึงดินนะครับ ดินอยู่ด้านล่างนะพี่น้องนะ นี่วางไว้เทิงหญ้าครับ เทิงหญ้าก็ได้ครับ อาวุธชนิดนี้บ่ต้องห่วง แล้วก็ช่างน้อยก็ลืมบอกไปนะพี่น้อง ก็คือถ้าสมมุติว่าใส่ไปแล้ว ดักไปแล้วนี่ กลับบ้านไปนี่ ต้องทำการล้างกับดักนะครับ หมั่นล้างนิดนึง สามรอบ สี่รอบ สองรอบ สามรอบ ก็เอาโยนลงกะละมังเลยพี่น้อง โยนลงไปในกะละมัง แล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็เทด้วย แช่ด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ช่างน้อยแนะนำด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ส่วนมากช่างน้อยอยู่ใส่คอมฟอร์ตสีฟ้า หรือไม่ก็ดาวนี่สีแดงนะครับ แช่ลงไปครับ แช่ทิ้งไว้จัก 30 นาที จากนั้นก็เอาขึ้นมาตากแดดแห้งๆเลยนะครับ ฟ้าวมาตากแดดเลยนะครับ เพราะว่ามันอย่าให้มันชื้นโดนนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นสนิม เฮาก็ตากแดดไว้ เพื่อที่จะขับไล่กลิ่นต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นกลิ่นสาบ กลิ่นเลือดนะครับ ต่างๆ เอาขึ้นมา เราก็มาตากแดดเลย พอมันแห้งแล้วก็จั่งเก็บพี่น้อง ครับผม ที่นี่เก็บ อย่าให้เจอความชื้นนะพี่น้อง ไม่งั้นมันสิขึ้นสนิมทันทีเลยนะ <laughs> เอา ก็นี่แหละครับพี่น้อง ก็สูตรกันเล็กๆน้อยๆนะครับ บ่มีหยังอะไรมากมายดอกครับ ครับผม แต่ส่วนสแตนเลสนั่น เอา บ่ต้องยุ่งหรอก อันนั้นของช่างน้อย มันบ่ค่อยมีปัญหาครับ ครับผม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดหลายๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ช่างน้อยก็เพิ่งกลับมาจากบ้านครับ โอ้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มากันต่อกันอีกจักหน่อย โอ้ จักสิไปหมายทางไหนพี่น้องเอ้ย <laughs> แล่นไปแล่นมาก็มาพ้อหมายนี่แหละครับ โอ้ย ค่ำแล้ว แต่ว่าสิบ่มานะ มื้อเช้าฝนมันตกครับ พอบ่ายมา แดดออกแน่ก็พอโอเค พอได้ออกมาอยู่ <laughs> คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่ได้พ้อกันโดน มันห่างหายกันหลายมื้อแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า ลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งสภาพดงพี่น้องเอ้ย บ่อยากบรรยายอีหลี <laughs> ดักก็ยาก จักอยู่ทางใดเป็นทางไหนครับบัดทีนี้นั่น โอ้ สั่งหน่อย เฮ็ดหมายไว้สูงๆ ครับพี่น้อง <laughs> แต่ละหลังก็โอ้ย ห่างกันคักพี่น้องเอ้ย นำหาพ้อบ่บุนี่คืนนี่ <laughs> อย่ามันสินำหาอาวุธกันตาตีแล้วเบิ่งทรง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า ลองเบิ่งครับพี่น้องผม ค่ำคืนนี้สิได้กำจักหางวะ อาวุธนี่ว่ามันขนว่าคักแน่พี่น้องเอ้ย 30 หลัง <laughs> แต่สิดักได้จักหลังบ่รู้นะ ตอนนี้ได้หกเจ็ดหลังแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะ หกเจ็ดหลังก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง เอาลองเบิ่งครับ ได้จักหลัง ได้จักซาวบ่มื้อนี้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางใต้ๆ พุ้นกันพี่น้อง พุ้นครับ เบิ่งโซนพุ้นสิคือบ่ พี่น้อง ก็จะมีทางหนูแล่นบ่ครับนี่ ไม่กัดบ่มีนะพี่น้อง แต่ว่ามันน่าแปลกมากเลยนะครับ เพราะว่าฮอยหนูเที่ยวแล้วครับเนี่ย ไอ้เหี้ยนะ เหี้ยบ่น่าขึ้นมานะ ทางเทิงนี่ น่าสงสัยนะพี่น้อง ห้วย ถากลองใส่ลองเบิ่งกันนะพี่น้องนี่ ว่าบ่แน่นะ เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่พี่น้อง อย่าไปถ่ายเยอะครับ ใส่รถ <laughs> โล่งๆ อันนี้ นี่ครับ นั่นป่าโคก พอดีมันเป็นคล้ายๆ โล่งๆ ครับ ตรงนี้ ได้ลองเบิ่ง อย่าไปถ่ายเยอะพี่น้อง ตอนนี้บ่ไหวแล้วครับ เบิ่งผุนตะเวน สิค่ำละ อาวุธนี่มันเหลือตั้งบักหลาย พู้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย สิทันบ่เนาะ อ่ะ บ่ทันบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ แต่ต้นตาล ต้นตาลแถวนู้นผมก็บอกว่าดักเลยนะ
อ๋อ ต้นตาลน่ะนะ อยู่ตรงนู้นน่ะนะ อ๋อ เลยตรงนั้นผม <laughs> ไป อาวุธผมจะหมดแล้ว อ่ะ พอดีพี่น้องเอ้ย พอดีมาจ๊ะเอ๋กับลุงเรา ลุงเราก็มาดักคือกันครับ แต่ว่าของเราเป็นบ่วง อ้าว แบ่งกันไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใส่ขึ้นไปโซนเทิงอะเนาะ แบ่งกันครับผม อยู่สกลครับ สกล เดี๋ยวแบ่งกัน เพราะว่าลุงลาวก็ดักมาทางพู้นล่ะครับ เพราะว่ากี้ช่างน้อยก็ดักขึ้นมาทางพู้นนะครับ ช่างน้อยเลาะขึ้นมาทางพู้น ที่ช่างน้อยสิลงไปพู้นละบัดทีนี้ อ่ะ แบ่งๆ กันไปพี่น้อง แบ่งๆ กันไป หลายพื้นที่มีให้ดักหลายอยู่ ไปครับ <laughs> มาเบิ่งกันว่าบ่วงลุงลาวกับแต๊บช่างน้อยอันใดสิแจ๋วกว่ากัน <laughs> โอ้ เสียดายเมื่อกี้ลุงลาวบ่ตัดหน้าตรงนั้น งามเลยพี่น้องเอ้ย สิได้อาวุธหลายหลังอยู่ตรงนั้น อ่ะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย แบ่งกันไป ช่างน้อยก็สิบ่ขอหย่อนๆ ลงนำนี่ละ ไต่ลงมานี่ละ สิมีบ่มีนี่หนูพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ค่ำแล้วครับ พุ้น ตะเว็นก็ได้ เดี๋ยวสิบ่ทันครับ <laughs> ได้จักหลังก็เอา น่าสิได้ดอกจักสี่ห้าหลังครับ อ่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็มืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย ดักก็แต่ก็บ่เบิดครับ <laughs> เหลืออยู่มัดหนึ่ง โอ้ย เอา ซ่างมันพี่น้อง <laughs> ดักส่ำได้ แต่ปานนั้นก็ โอ้ย เปิดแฟลชโทรศัพท์ใส่เอา ซ่างน้อย <laughs> เอา บ่เป็นหยังพี่น้อง นั่งถ่าสักคราวหนึ่งก็สิ 2 ทุ่มแล้วมั้ง เดี๋ยวก็ไปเลาะกันพี่น้อง ไปรอลุ้นกัน สิคือบ่ค่ำคืนนี้ <laughs> ซ่างน้อยว่านะ <laughs> โอ้ย บ่มีลุ้นดอก อีกเจ็ดแปดหลังสุดท้ายนี่ <laughs> ลุงลาวก็มาเฮือนพี่น้องเอ้ย <laughs> ลาวว่าได้ตัวหนึ่งว่าซั่น <laughs> โอ้ย เอ้ยลุง โอ้ โอ้ ไคเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งของช่างน้อยบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> สิคือว่า โอ้ย <laughs> สิบ่อายลุงลาวบ่เนาะบาดทีนี้เนาะ <laughs> ไปครับพี่น้อง ลองกัน เลาะกันเบิ่งบาดทีนี้ ของช่างน้อยก็ได้ คือบ่บุนี่ เอ้ย ลุงลาวคือเว้าให้ใจแป้วแท้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ตัวเดียวว่าซั่น เป็นของช่างน้อยเหมือนกันนะพี่น้อง จังได๋ นี่เฮ็ดเถอะ <laughs> กลมอิงติ่ง ดำเฮ็ดคือลือคือเก่า ไว้ สิคือกันละพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่งคือละละบาดทีนี้ <laughs> แววมันให้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดนะ หลังสองก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา บาดทีนี้ โอ้ย สิบ่อายลุงลาวบ่น้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ตายคักๆ ช่างน้อยว่า <laughs> โอ้ย เนาะ มิดขนาดครับ พู้นน่ะ <laughs> โอ้ย <laughs> ลุงลาวมาเลาะโซนนั่นครับ ลาวมาถาม ได้บ่ซั่น <laughs> โอ้ย พอปันกันพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้า มันสิบ่ได้จักโตอีหลีบ่พี่น้องเอ้ย มันก็หลายหลังเลยเด้ นั่น ว่างก็ลูกขี้ลีอยู่ <laughs> เอ๊ะ หรือว่ามันทันได้ออกพี่น้อง มันก็มีฮอยมันแล่นอยู่นะ ช่างน้อยว่านะ โอ้ย <laughs> อายลุงลาวซะบ่น้อพี่น้องเอ้ย ลาว 20 หลังลาวยังได้ตัวหนึ่งอยู่เด้ ขนาดบ่วงก็ได้ เอ้า พี่น้อง ดำคือลือ โอ้ย เข้าวิน เข้าวินครับ <laughs> มาแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ้ย เป็นของบักเผิงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลุ้นขนาด พี่น้องเอ้ย เอ้า แจ๋วครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอ้า เหยื่อก็หล่นหายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า เฮ้ย มันมีตัวไปเด้นี่ โอ้ พี่ หาเอ้ย <laughs> จะได้ตัวเดียวอีหลีบ่พี่น้อง มันต้องมานะ โอ้ย เนาะ สิ่งที่มาเลย <laughs> เอ้ย ดำแบบนี้บ่เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> มันต้องอยากดำยาวขูลูดแม่เว้ย ดำกลมมิ่นมึน เอ็ด ม่นติงๆ นี่บ่เอาครับ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า เฮ้ย นี่หลังนี่คือบ่เห็นอาวุธพี่น้อง ดักไว้อยู่นะ เอ้า นี่ไงพี่น้อง มันมีเพชรเล็ดอยู่นี่ มิน่าล่ะฮะ <laughs> เออ โอ้ รุ่นๆ พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่านับแต้มคือกันพี่น้องเอ้ย สวยงาม <laughs> เว้ย สวยที่ได้แต่ละโตพี่น้องเอ้ย <laughs> ใจแทบขาด พี่น้องเอ้ย เอาสู่เจ็ดแปดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย คือบ่นี่ นี่ช่างน้อยใส่ข้าวเปลือกลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ย <laughs> ติ่มติ่ม จักมันมีหนูบ่ดอกครับ มึงนี่ น้ำมันคือส่งสิท่วมนี่ ว่าช่างน้อยก็ดักกันลัดไว้ซื่อๆ ครับ คิดว่ามันน่าสิแล่นอยู่นะ เฮ้ย เสือกตึง อุ้ย พุ้นพุ้นพุ้นพี่น้อง ว้าย หน่อยเดียว ได้ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย แจ๋วครับ โอ้ โอ้ ขออนุญาตจัดการเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สิได้กินนำดักมั่วๆ นี่บ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันนะ โอ้ มิดคือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สว่าดักเถาะโซนนี่ จับวี่ลงมาโลดดอก <laughs> นั่นว่าอยู่ มิดติ่มๆ พี่น้องเอ้ย ไสสิบ่มีหนูมึงส่ง กะจักละมันมืดเฮ้ย โอ้ย ช่างน้อยก็เปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วครับ ใส่โลด <laughs> เอ้า ซ่างมันพี่น้อง ไปอัปเดตสกอร์กันเฮา เดี๋ยวสิเข้างานบ่ทันครับ <laughs> ครับพี่น้องผม สามตัวแข็งแมงนี่แหละพี่น้อง บ่ต้องไปนับหยังหลาย <laughs> คือเห็นเลยครับ ได้ก็ว่าได้ บ่ได้ก็คือบ่ได้ครับ โอ้ เงิดอีหลี ช่างน้อยก็เงิดอยู่ <laughs> ช่างน้อยตั้งเป้าไว้ตั้ง 5 แต้มพุ้นเด้ โอ้ย หามันนี่ เอ้า พี่น้อง ถึกมื้อมันบ่หมานเนาะ <laughs> พุ้นละ มื้อเช้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง บ่แน่เด้ มื้อเช้าเด้ อาจสิติดเรียงหลังก็ได้ <laughs> สนอกว่าปลอบใจตัวเอง <laughs> คือสิบ่ได้จักโตก็บ่จักแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับ มื้อเช้าว่ากันใหม่พี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็ช่างน้อยขออนุญาตขอเข้างานครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขับรถบ่ทันครับ โอ้ หมายนี่มันอยู่ไกลกับที่ทำงานเสียเหลือเกิน ครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันพี่น้อง ครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้อง หลังนี่คือหายอีกแล้วพี่น้อง หลังเก่านะครับ กำลังสิกลับ <laughs> เครื่องรถก็ทันได้ติดอยู่ จอดเบิ่ง ชะโงกหน้าเบิ่ง มันคือหายซะนี่ มันต้องมีอะไรเหรอวะ อ้าว แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่เด้ <laughs> เอ้ย ติสองโตหลังนี่ <laughs> แจ๋ว พี่น้องเอ้ย เอ้า มีสี่แต้มสั่นขึ้นนี่ พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม อรุณสวัสดิ์พี่น้องผม มาพี่น้อง บาดทีนี่ มารอเบิ่ง สิน้อยหน้าลุงเราบ่ <laughs> บ่รู้กันนะครับ เบิ่งเช้านี่ว่าลุงเราได้จักโต เพราะว่าช่างน้อยมาเราก็กลับแล้วครับ เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าของเฮาสิคือบ่ <laughs> ที่แน่ช่างน้อยว่าลุงเราต้องได้โตอะ <laughs> อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้องนะ ของเฮาสิคือบ่มื้อนี้ มันสิเป็นหมู่หรือสิเป็นจ่าบ่เถาะ <laughs> หลังจากเมื่อคืน โอ้ย น่าผิดหวังขนาดพี่น้องเอ้ย สี่แต้ม โอ้ บ่ไหวเลย หลังแรกเฮาพี่น้อง ทวนนะ <laughs> มีแววพี่น้องเอ้ย คันแบบนี้ เฮ็ดเทอเลยอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ยเนาะ <laughs> คือเก่าพี่น้องเอ้ย สองก็ได้ มิดอิ่มทิม โอ้ย ไร้ซึ่งวี่แววขนาดวะ <laughs> โอ้ย หนอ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  สองหลังละมิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังช่างน้อยรีวิวพี่น้องเอ้ย เอ้า นั่น มา มา พี่น้อง มาอีหลี เห็นบ่ <laughs> นี่ไง หลังที่รีวิวอะ <laughs> มาเว้ย มา มา เข้าวิน เข้าวิน <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> พู้น ฮอยช่างน้อยเหยียบออกไปให้เบิ่งเอา <laughs> ช่างน้อยก็แมบไว้ตรงนี้ครับพี่น้อง หลังที่ช่างน้อยรีวิวให้เบิ่งนั่นแหละครับ สามหลังได้มาหนึ่งก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย อันนี้คือกันนะครับนี่ ซุกอยู่ในป่า ฮอยช่างน้อยทั้งนั้นแหละครับนี่ <laughs> ถางทางออกมา <laughs> บ่แม่นฮอยหนูเด้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย หนูคือหาย เอ้า เสือก ว้าย ปอด ฮอยมัน พู้นน่ะ พี่น้องผม <laughs> หลุดจนได้ ใส่สิมันติดขาวะนี่ โอ้ย กับดักพี่น้องเอ้ย พู้น ตาย ง้างเป็นเส้นเลย <laughs> โอ้ย ขาดสิบ่ได้พี่น้องเอ้ย สิได้ถิ่มละหลังนี่ มึงส่ง <laughs> โอ้ เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ถึงคาดมัน โอ้ย นี่มาเก็บกับดักกลับคือดู โอ้ มาเบิ่งอันนี้ครับ มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ปาด <laughs> เฮ็ดคือลืออยู่บาดเนี่ย เอ้า นี่ก็สวยงามดีครับ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย โอ้ ยาวเฮ็ดโคนโลดอยู่ว่าแม่นรถถังบัดทีนี่ <laughs> โอ้ย แจ๋วครับ โอ้ย ใจชื้นขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย สองแต้ม สองแต้ม สองแต้มคุณภาพทั้งนั้นเลย สองแต้มก็ว่าบ่เลวพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้เมื่อคืนนี้นี่แต๊บไปตัวแรก ตัวไคแน่เด้พี่น้อง เช้ามาว่าจังได๋ โอ้ย สิเป็นเบิดโตพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่างน้อยเปลี่ยนเป็นเหยื่อข้าวเปลือกลองเบิ่งนะครับ สองแต้มก็สองแต้มคุณภาพอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ แนมไปแต่ไกลพี่น้อง ไอ้ยา <laughs> เอ้ย นี่ก็คุณภาพคือกัน อวดอะ พี่น้องเอ้ย แจ๋ว โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ได้ อุ้ย ขนมันยวดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่สีมันจวดๆ ว่าตัวนี้ <laughs> แจ๋ว ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย แดดก็ได้ เบิ่งสายปลาที่ช่างน้อย <laughs> รีวิวพี่น้อง คือบ่บุนี่ โอ้โห พี่น้องผม โอ้โห เป็นจังได๋ มันต้องมา มันมีโตมันต้องมา โอ้โห มาอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอะ โอ้โห นี่เลยล่ะ ช่างน้อยรีวิวเลยล่ะหลังนี่ อื้อหือ ปาด พี่น้องเอ้ย บักเอฟเลย <laughs> แจ๋ว เบิ่งหลังไฮไลท์เฮาพี่น้องเอ้ย ได้สองโตพุ้นเด้หลังนี่เมื่อคืนนี่ มื้อเช้ามา โอ้ เบิดโตวะพี่น้อง <laughs> มิดจัดลั่นเลยบัดทีนี้ หรือมันรู้โตก็บ่รู้นะ <laughs> ไปพี่น้องผม เบิ่งหมายที่ <laughs> ช่างน้อยดักมั่วๆ ครับ มันมืดครับ หมายนี่ มันบ่เป็นตามีหนูดอกพี่น้อง มันแฉะครับ น้ำมันท่วม แต่ยังว่าแหละ ลองเบิ่งซื่อๆ ครับ น้ำมันท่วมพี่น้อง โอ้ เสียดายอยู่ น้ำบ่ท่วมหนูก็น่าจะมีนะ โซนนี้ เฮ้ย เอ้า โอ้ย พี่น้องผม โอ้โห มาเสย เข้าเปลือกอีกต่างหาก อื้อหือ <laughs> ดักแบบบ่คิดหยังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่หมกบ่หยังเลยเด้อ เออ ล่อเป็นทางออกมา <laughs> วางไว้นี่ โอ้โห มาเสยพี่น้องเอ้ย เออเว้ย ได้กิน ได้กินนำดักมั่วๆ นี่เว้ย <laughs> โอ้ย แจ๋วพี่น้องเอ้ย มีสองหลังพี่น้อง เมื่อคืนได้ไปเด้หลังนี่ สองมา โอ้ สลับกันได้ตัวนี้ <laughs> เออ เอา ยังแจ๋วอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ สองหลังบ่ผิดพลาดจักตัวจักหลังเลยวะ สุดยอดขนาดครับ ไปพี่น้อง เหลือบ่กี่หลังแล้วครับ โอ้ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ว่ามันหลังนึงอยู่นี่แล้วพี่น้อง แม่นบ่วะ ปะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ให้แนมตั้งไกล อื้อหือ ก็ถือว่าตัวงามเด้นี่พี่น้อง อุ้ย เปิดแฟลชโทรศัพท์ใส่ซ้ำจ้อยนะพี่น้องเนี่ย <laughs> จักมีบ่มีดอก หนูก็ได้กวาดกวาดได้ก็ใส่รถ เพราะมันก็ทรงคืออยู่นะพี่น้องนะ แต่บ่รู้มันกว้างนะ ช่างน้อยก็บ่เห็นคือกัน เอ้า อย่างน้อยๆ ก็ยังได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ้าบ้องๆ ก็สองตัวแล้วเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> คืออยู่เด้ หลังนี้ยังใส่โลนๆ ซะละหลังนี่ เอ้า โอ้ย อยู่นี่พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ มึง <laughs> วางโลนๆ เลยล่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> มันคำครับ เฮ็ดจังได๋ได้ เออ พี่น้องเอ้ย มาที่ได้กิน ได้กินนำมันบักใส่มั่วๆ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ แจ๋วๆ ครับ แบบนี้ก็ได้ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ย ตัวงามทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋ว พี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายครับบัดนี้นี่ หลังคลองเฮา มั่วจัดปลัดบอก <laughs> มิดอิ่มติ่มพี่น้อง อ่ะ คือสิได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย อัปเดตสกอร์กันครับ อ้าว พี่น้องผม โอ้ เช้านี้ ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ย ตอนซ้อนขนาด 2 4 6 โอ้ 7 แต้มพี่น้อง 7 แต้มบวกของเมื่อคืนอีก 4 เป็น 11 ครับ โอ้ 11 แต้ม ถือว่าโอเคเด้พี่น้อง <laughs> อาวุธ 25 หลังหนึ่งไหม เอามา 30 ใส่กันแต่ก็บ่เบิดได้จ่อยดอก <laughs> เหลืออยู่มัดหนึ่งห้าหลัง ค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ ว่าเป็นหยังพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอยู่ตัว ตอนแรกนึกว่ามันสิขาดทุนย่อยยับ โอ้ เช้ามา มีแต่คุณภาพทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ย คุณเฮ็ดอึ้งลึงอยู่แต่ละตัว อ้าว พี่น้องเอ้ย ว่าบ่หมานก็พอได้อยู่ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> อ่ะ มื้อนี้แบ่งกับลุงเล่าใส่ <laughs> หมายก็ได้ โอ้ย มาปะทะกันพอดีนั่นละ มันได้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เราสิมาแล่นหาหมายอยู่ เอ้า ว่าเป็นหยังพี่น้อง ถือว่าโอเค บ่รู้กันว่าลุงเราได้เท่าใดนะ ช่วงเช้า <laughs> เรากลับก่อน อ้าว ครับผม มื้อนี้ก็คือสิส่ำนี่แหละครับ ช่วงเช้าเฮา พี่น้องผม โอ้ อลังการอยู่เด้พี่น้อง อลังการอยู่เด้ <laughs> โอ้ ว่ามันสิบ่หมานก็ได้ ใจแป้วเบิดเมื่อคืนนี่ เห็นว่าสิได้ตัวเดียวซ้ำนะ ช่างน้อยว่านะ โอ้ หนูมันออกดึกพี่น้อง หนูมันออกดึก โอ้ สุดยอดอยู่ ก็ถือว่าโอเคครับ เก็บตก เพราะว่ามันก็คนดักดูเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ติดทางพร้อมแล้วครับ คิดว่าบ่น่าพ้นสายตาคนดอก <laughs> มึงส่งเขาก็คือย่ำเละละ เขาก็มาเก็บตกเอาครับ ตามที่เก่าเขานี่แหละ โอ้ ยังเหลือพอให้อยู่พี่น้อง ไปครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละครับ แจ๋ว